ต้องฟังพี่บิ๊กคืนนี้
Bye ขอให้โชคดีนะ นอนให้พอนะ อย่าท้องเสียนะพรุ่งนี้
<laughs> ไหว้พระ <chuckles>
ให้ให้ได้แค่นี้จริงๆ อย่างน้อยถ้าสมมุติเกิดเรารู้เรื่องที่เรารู้และต้องพูดเนี่ย
อืม
ดีที่สุด ต่อให้เราลืมไอ้ที่เราท่องไป เหมือนที่พี่เป็นตอนนี้พี่ก็ท่องมา
<laughs>
แต่กูลืมไปแล้วว่ากูต้องพูดอะไร คนที่ต้องพูดต่อหน้าคนน่ะ มันรู้สึกกลัวหรือรู้สึกประหม่าเนี่ย เหตุผลคืออะไร มันคือกลัวโดนจัดถูกปะ
อา ใช่ ๆ ๆ ๆ อุปสรรคอย่างหนึ่งของพนักงานบริษัทหรือจริงๆก็นักเรียนนักศึกษาทั่วไปด้วยนะคะ นั่นคือการพรีเซนต์งานเนาะ เพราะมันต้องเอาไอเดียเราเอาความคิดเราที่เราเตรียมมาสื่อสารให้กับคนอื่นฟังค่ะ แล้วบางทีมันก็จะมีความตื่นเต้นมีความอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ยากกว่าการพรีเซนต์งานค่ะทุกคน มันคือการพรีเซนต์งานภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ เออ จริงๆมันเพิ่มความเครียดเพิ่มความกดดันให้เรามากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ จูนก็เลยจะมาคุยกันเรื่องการพรีเซนต์งานเป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกค่ะ ทำยังไงให้เรามั่นใจมากขึ้น ให้เรากล้า speak English ต่อหน้าคนหลายๆคนที่ฟังเราพรีเซนต์อยู่มากขึ้นนะคะ โดยจูนก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาเหมาะสมมากจะมาพูดถึงประเด็นนี้นั่นก็คือพี่บิ๊กภูมิชายบุญสินสุขค่ะ จาก Podcast คำนี้ดีที่จูนชอบฟังมากๆๆๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาคุยกับพี่บิ๊กกันว่าพรีเซนต์งานเป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกต้องทำยังไงค่ะ ต้องบอกพี่บิ๊กก่อนว่าหนูเจอปัญหาหนึ่งเพราะหนูรู้สึกว่าหนูอ่ะมี
ครับ
skill ภาษาอังกฤษนะเหมือนตอนสอบหรือว่าเวลาดูหนังอ่านหนังสืออะไรทำได้หมดเลย แต่ถ้าพูดถึงการพรีเซนต์งานเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะอยู่ดีๆมันก็จะเครียดอะอยู่ดีมันก็จะแบบ <tsk> เฮ้ยไม่ได้อะไม่กล้าอะไรเงี้ย
มันเป็นทั้งคนละเรื่องและคนละเวลกัน
อืม
มันเหมือนแบบคนไม่ใช่คนไทยทุกคนสามารถจะลุกขึ้นมาพรีเซนต์หรือว่าพูดต่อหน้าคนได้ ถูกปะ
อา อาๆๆๆอ๋อเออ
ทั้งๆที่เราก็พูดภาษาไทย ถูกปะเหมือนกันหรือว่า
มันต้องใช้ความกล้าบางอย่าง
มันต้องใช้อะไรอีกหลายอย่างที่เป็น skill คนละเซตกันกับแค่การพูดคุยกันในชีวิตประจำวัน
อืม ค่ะ
นั่นแหละมันเลยทำให้ยาก แล้วก็ต้องต้องบอกก่อนว่าหนึ่งคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งทุกคน
อืม ค่ะ
ก็ไม่ใช่คนที่สามารถจะพรีเซนต์ได้เลย
อา
และคนที่ต้องพรีเซนต์ก็ไม่จำเป็นจะต้องเก่งภาษาอังกฤษเบอร์นั้น
อืมอืมๆๆ
ก็ได้ถูกปะเพราะว่าคนที่พรีเซนต์เก่งๆเขาอาจจะเป็นคนที่คุยในชีวิตประจำวันได้แย่มากก็ได้นะ
ค่ะ
พูดกับคนไม่รู้เรื่องคุยกับวัยรุ่นไม่รู้แสลง
เออๆๆๆ
เพราะว่าเขาเก่งภาษาอังกฤษในการทำงาน
อา อ๋อ
ก็เป็นไปได้ ซึ่งไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเลยครับ
อืมๆๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าแบบอุ๊ยฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษฉันต้องพรีเซนต์ไม่ได้แน่เลย
เอางี้ถ้าสมมติเกิดเขามอบหมายให้เราพรีเซนต์เนี่ยแสดงว่าภาษาอังกฤษเราก็พอโอเคแล้วแหละ
อืม อ๋อเออจริงด้วย <laughs>
ถูกป่ะ ไม่งั้นเขาจะมาให้เราพรีเซนต์ทำไมวะ
เออว่ะไม่งั้นเราก็ไม่น่าจะกดฟังอันนี้
มัน บริษัทเราก็จะเจ๊งทันทีถ้าเกิดเขาเลือกเราแล้วเราแบบไม่เอาไหนใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเกิดเราพอจะถูกเลือกอะ
โอเค อา ค่ะ
แสดงว่าภาษาเราโอเคแล้ว แต่จากประสบการณ์นะครับ
อืม
คนที่จะพรีเซนต์แล้วเจออุปสรรคเนี่ยมันจะมีประมาณสามอย่างคือหนึ่ง
คือ
ตื่นเต้น
อา
ตื่นเต้นมากๆใช่ไหมครับ สองมันคือรับมือกับคำถามไม่ได้ ถูกปะเพราะว่าการพรีเซนต์ไม่ได้แค่พูดพูดพูด
เออ ค่ะ
มันต้องมีการ
คิว แอนด์ เอ ตอนจบ
อะไรต่างๆยกมือตอบคำถาม
อืม
ยกมือถามคำถามนี้ได้ไหม
อืม
นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เขาเตรียมตัวมาดีแล้ว แต่ว่าประเด็นเขายังไม่คมพอ
อืม
เขาไม่รู้จักเรื่องที่เขาอยากจะพูดอย่างแท้จริง
อา
skill ได้สามารถลื่นไหลกับการตอบคำถามได้
อืม ๆ
แต่ว่าถ้าสมมติเกิดมันไม่รู้จริงอะเตรียมตัวมาไม่พอ
อืม
ก็เจ๊ง มันก็จะมีประมาณ
อืม
สาม อย่างนี้
อืม
ซึ่งมันแก้ได้ทุกอย่างเลย
นี
อ่า
่
คืออันสุดท้ายที่บอกว่าเรื่องการลื่นไหลเนี่ยอย่างที่บอก
ค่ะ
ถ้าเขาเลือกเราเนี่ยแสดงว่าภาษาเราก็คงจะดีกว่าทุกคนในทีมเรามั้ง
อืม อะฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องภาษาพี่ว่าน่าจะเป็นประเด็นที่กังวลน้อยสุด
โอเค
ไม่รู้นะว่าจะใช่หรือเปล่า
ค่ะ
แต่ว่าการพรีเซนต์ต่างหากที่ที่เราจะต้องมานั่งเตรียมมันเหมือนกับคนที่เก่งภาษาอังกฤษทุกคน
อืม ค่ะ
ไม่ใช่จะต้องไปสอบ ไอ เอล หรือ TOEFL ได้คะแนนดี
เออ
เพราะว่าการสอบ
อ้อๆ
ไอ เอล หรือ TOEFL มันเป็นเรื่องของการวัด skill ในการสอบว่าคุณทำข้อสอบเป็นไหม
อืม
ไม่ใช่คุณเก่งภาษาอังกฤษไหม เพราะฉะนั้นภาษาดีมันต้องใช่อยู่แล้วครับ
อือ ๆๆ
แต่ว่าคุณต้องรู้ how
ใช
ในส่นามนี้โดยเฉพาะเหมือนกับคุณต้องไปรู้ในสนาม
อา
TOEFL ต้องไปเก่งในสนาม TOEIC ในนี้คุณต้องเก่งในสนาม Present
ค่ะ
คุณต้องรู้ว่าอะไรบ้างที่จะทำแล้วดี อะไรบ้างที่จะทำแล้วแบบไม่โอเค
อา
อ่า
โอเค
ซึ่งวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมก็จะไม่ได้บอกสิ่งนั้น
อ้าว เฮ้ย ปูมายาวมากเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ วันนี้เราคุยกันเรื่อง Present เป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกถูกป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณผู้ฟังครับ คนที่ทำอะไรครั้งแรกเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
ต้องเตรียมใจไว้เลยว่า
เตรียมใจไว้ก่อน
คนที่พรีเซนต์เก่งๆเนี่ย คือคนที่เขาทดลอง
อืม
ล้มลุกคลุกคลาน fail เด๋อพลาด
อายมาแล้วอะเออ
อายมาแล้ว โดนด่ามาแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มรู้ว่า อ๋อ รู้แล้วต้องทำอย่างนี้
อืม
ฝึกฝนมาเยอะจนจนเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อ่าเริ่มรู้ว่าต้องพูดยังไงให้มันกระชับให้มันรู้เรื่อง
ค่ะ อืม
สิ่งนี้มันต้องสั่งสม
ต้องอายมาก่อนน่ะ ต้องแบบเตรียมใจไว้อายหน่อยอืม
ถูก ต้องเด๋อมาก่อนเออ ต้องแบบอึ้ง dead air มาก่อน เป็นเรื่องธรรมดาใช่ป่ะแต่ทีนี้ถ้าสมมติเกิดคุณจะพรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่อยากให้ได้มีแค่สองอย่าง
นั่นก็คือ
คือหนึ่งกูรอด เอาแค่นี้
<laughs> เออ
เฮ้ยกูรอดนะครับ กับสองคือ เฮ้ยสนุกดีเหมือนกันเนาะอยากทำอีก
เออ อา
นี่คือสองมาตรวัด ที่ถ้าสมมุติเกิดได้สองอย่างนี้แปลว่าสำเร็จนะ
ค่ะ อืม
สำหรับคนพรีเซนต์ครั้งแรกนะ และเป็นภาษาอังกฤษด้วย
อือๆๆ
เพราะว่าพี่เชื่อว่าคนที่ได้พรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างหนึ่งเขาอยากจะรู้ว่าที่สุดแล้วว่าเราสามารถเอาไอ้ที่เราเรียนเรียนมาเยอะๆเนี่ยไปใช้งานได้จริงหรือเปล่า
อืม
แล้วถ้าเกิดมันทำได้แล้วรอดนะ มันจะรู้สึกแบบฮึกเหิม
ค่ะ อา
มันจะรู้สึกเอ้ยดีจังอยากฝึกอีก
อืมๆๆ
ซึ่งนั่นเป็นประสบการณ์จริงของพี่เลยคือ
โอ
ครั้ง้แรกที่ต้องไปยืนต่อหน้าคนแล้วพูดยาวๆ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วพร้อมที่จะให้ทุกคนถามได้แล้วเราต้องตอบให้ได้เนี่ย
อุ๊ย ถามย้อนได้ไหมอะ
เครียดมาก
ถามพี่บิ๊กได้เปล่า ย้อนได้เปล่าตอนพรีเซนต์ภาษาอังกฤษครั้งแรกของพี่บิ๊กค่ะ
ได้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 
กี่ปีมาแล้วตอนนั้น
ปีไม่ถึงสองปีที่แล้วนี่เอง
อุ๊ย จริงเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะเป็นการพรีเซนต์แบบยืนพูดหน้าชั้นน่ะซึ่งมันมันคือเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนั้น
เป็นยังไงคะ? อา ๆ ๆ ๆ อา
ขำๆไปเพื่อนก็แซวๆไปแล้วก็ไทยบ้างอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยไม่ได้ละเพราะว่าคนนั่งฟังอยู่ถ้าไม่พูดอังกฤษเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อา ค่ะ อ๋อ
เลยเราไม่มีทางเลือกเราไม่มีทางบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวนะครับไม่ได้
Crowd เยอะไหมคะตอนนั้นแบบ
สี่ห้าคน
อ๋อ
ห้าคนจะเป็นห้าคนแบบตัว top top ตัวยากๆมีชาวต่างชาติด้วยมีชาวไทยซึ่งไม่พูดอังกฤษกับเอ้ยไม่พูดไทยกับเราแน่นอน
โอเค
อะไรอย่างงี้ แล้วเวลาเตรียมตัวเอาจริงๆมีแค่หนึ่งเดือนใช้คำว่าแค่นะครับ
<clears throat> อืม
เพราะว่าอ่ะบอกอีกอย่างวันนี้ที่จะมาแนะนำมันน่าจะเหมาะกับคนที่มีเวลาเตรียมตัวพอสมควรถ้าสมมติเกิดเจอโจทย์ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไปพรีเซนต์นะแล้วมีเวลาเตรียมตัวคืนเดียวอันนี้ตัวใครตัวมันไม่สามารถช่วยได้
ค่ะ อืม <laughs> พี่บิ๊กออกปากแล้วว่าไม่ต้องฟังพี่บิ๊กคืนนี้
บายขอให้โชคดีนะนอนให้พอนะอย่าท้องเสียนะพรุ่งนี้
<laughs> ไหว้พระ <chuckles>
ให้ให้ได้แค่นี้จริงๆแล้วก็ไหว้พระเออให้ได้แค่นี้จริงๆแต่ว่าถ้าเรามีเวลาเตรียมตัว
ค่ะ
มันสามารถทำกันได้
อืม
ครับแล้วก็วิธีที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเนี่ยมันมันควรจะมีสองส่วนแหละ
ค่ะ
หนึ่งเรื่องเนื้อหาเอาให้อยู่ใช่ป่ะ
อืม
กับสองเรื่องภาษาเอาให้รอด
อืม
ภาษาเอาไว้ก่อนสิ่งที่เราจะมั่นใจทำให้เรามั่นใจได้ที่สุดเนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องเนื้อหาอย่างน้อยถ้าสมมุติเกิดเรารู้เรื่องที่เรารู้และต้องพูดเนี่ย
อืม
ดีที่สุดต่อให้เราลืมไอ้ที่เราท่องไปเหมือนที่พี่เป็นตอนนี้พี่ก็ท่องมา
<laughs>
แต่กูลืมไปแล้วว่ากูต้องพูดอะไรแต่พี่รู้ว่าพี่จะเล่าอะไรให้จูนฟังพี่ก็
อา ๆแก่นไอ้ความคิดนะมันยังอยู่
มันยังอยู่มัน
ค่อย ๆ อ ดึงออกมาอืม
ใช่แต่ว่าเพียงแต่เราต้องทำสิ่งนี้เป็นภาษาอังกฤษ
อา
ซึ่งพื้นฐานภาษาเรามีไม่งั้นเขาไม่เลือกเราอย่างที่บอกเขาไม่เลือกเราหรอก
ค่ะ เออเออ
เพราะฉะนั้นมันมีเพียงแต่ว่าต้องมีสติพอที่จะเอามาใช้เท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ครับแล้วก็ไอ้หนึ่งเดือนที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการสองอย่างหนึ่ง prepare เนื้อหา
ค่ะ
กับสอง rehearse
ค่ะ
rehearse แปลว่าซ้อมเพื่องานงานนี้โดยเฉพาะ
โอเค
ถูกป่ะ prepare เนื้อหามันคือเราต้องไป craft สิ่งที่เราอยากจะพูดการทำสไลด์การซ้อมอะไรต่างๆแต่ว่าการ
อืม
rehearse มันคือเสมือนจริงอะซ้อมใหญ่
อืม
เหมือนมีคนมานั่งแล้วก็ให้เขายิงคำถามจริงๆถูกแล้วเราก็ต้อง
อืม คล้าย ๆ กับพรีเซนต์ภาษาไทย อย่างงี้ก่อนอา
present กับสไลด์จริงๆ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทำเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ซึ่งอีตรงทำเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละเอาจริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เหมือนกับที่เราเขียนบทเป็นภาษาไทยก่อนนั่นแหละ
เออๆ
แล้วก็ท่องแล้วก็ท่องไปแล้วก็ท่องอีกไปเรื่อยๆจนทำยังไงก็ได้นะครับให้สิ่งที่เราท่องอ่ะมันดูเหมือนท่องน้อยลงไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม อาให้คำมันเข้าปากอะเออ
ออกปะ เพราะ ใช่เหมือนกับที่สมมติอ่ะเวลาเราจะเปิดรายการเงี้ย
ค่ะ
สมมติจูนจัดมาสามสิบ episode จูนไม่ต้องดูบทเอาแล้ว
ยังไม่เข้าปากเลยค่ะ <laughs>
ไม่ได้สิอ่ะเราต้องรู้แล้วว่าเออไม่ต้องดูบทแล้วนะตอนสวัสดีค่ะจูนจูนเนี่ยไม่ต้องแล้วพูดเองได้แล้ว
ล้อเล่นๆอืม ค่ะ อืม
เหมือนกันมันจะต้องมีไอ้ท่อนเหล่านี้ครับที่เราสามารถจะท่องไปเลย แล้วทำให้เรากังวลกับบทน้อยลงโดยอัตโนมัติจำนวนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งสิ่งนี้ต้องท่อง
อืม
แต่นอกจากหนึ่งท่องสองต้องฝึกด้นด้วย
อ๋อ
ด้นมันคือ improvise ไปเลยใช่ไหมครับก็เหมือนกับสิ่งที่พี่เป็นอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ไม่กล้าก้มดูบทจะดูไม่ดี
อ้าว <laughs> มันไม่เป็นไรไม่
แต่ว่าก็พยายาม ก็พยายามนึกไปเรื่อยๆว่า เอ๊ะ กูเขียนอะไรมันนะ แล้วก็ด้นไป
นี่เริ่ม นี่เริ่มรู้สึกว่า แล้วฉันต้องช่วยโยนคำถามให้พี่แกไหมวะ <chuckles>
<laughs> มันคือเอาตัวรอด เออ ประมาณนั้น
อา
ครับครับ
งั้นหนูถามอย่างงี้เลยแล้วกันเป็นเหมือน
อืม
checklist wrap up ง่าย ๆให้กับคนที่ฟัง
ครับ
episode นี้อะค่ะ
อ่า
มันต้องมีเทคนิคจากพี่บิ๊กมั่งแหละ เออ ระดับพี่บิ๊ก
รวมๆโอ้
เอ๊ย ระดับพี่บิ๊กแล้วมันต้องมีสักแบบ
คืออนุบาลนั่นเอง
หนึ่ง สอง สาม ข้ออะว่าจะไปพรีเซนต์ภาษาอังกฤษแล้ว
อ่าโอเค มีสามอย่างครับ
ค่ะ สาม อย่างเออ
ดูดีไหมดูแบบคิดมาแล้วขมวดมาแล้วสามอย่างหนึ่งเตรียมตัวเราเอง
คิดมาแล้ว เตรียมตัวเราเอง
สองเตรียมตัวคนฟัง
อืม
สามเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้อาวุธสำเร็จรูปอ่า
อา
หนึ่งคือเตรียมตัวเราเองคืออะไรก็ตามที่เราสามารถจัดการตัวเองได้
ค่ะ
จัดการให้ดีที่สุดสองเตรียมตัวคนฟังคือตอนพรีเซนต์
อืม
ทำยังไงให้เขารู้ว่าเขากำลังจะเจอกับอะไรนึกออกปะ
อืม
แล้วทำยังไงให้เรารู้ล่วงหน้าว่าเรากำลังจะเจอกับอะไร
เหมือนเราต้องรู้จักก่อนว่า audience เราคือใคร
ใช่
แล้วเราจะได้รู้ว่าเราพูดยังไงเขาถึงจะแบบสนใจกับหัวข้อนี้
อ่าฮะ ใช่
พูดภาษาประมาณไหน อะไรอย่างงี้
ใช่แล้วอันที่สามก็คือบางอย่างที่เราเตรียมเป็นอาวุธที่เอาไว้ใช้สำเร็จรูปได้เลย
ค่ะ
อ่ะทีละข้อไหม
ได้เลยค่ะ
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งดูบทเพราะว่า <laughs> ซึ่งในการพรีเซนต์เราทำได้นะครับเราสามารถดูบทจากจากในมือเราได้
<laughs> เออ มันได้ มันไม่แปลก
หรือว่าสไลด์ของเรา
อืม
นะครับถ้าเกิดเราซ้อมกับมันบ่อยมากพอเราจะรู้เลยว่าพอหน้านี้เปิดขึ้นมาเราต้องพูดอะไรบ้างโดยที่เราไม่ได้ต้องอ่านแบบเอออันนึงคืออย่าแบบเขียนบทเยอะๆบนสไลด์อ่ะ
อืม อา
เคยเคยเจอไหมแบบ
ๆๆ เคยเจอค่ะ
โอ้ยอย่างนี้แจกตำรากูเลยไหมหรือว่า
<laughs>
แจกเอกสารมาเลยเดี๋ยวไปอ่านที่บ้านนะครับ
เออ มันไม่สวยด้วยอืม
มันเยอะมันเยอะใช่ไหมคนจะต้องเลือกว่าฉันจะอ่านหรือฉันจะฟังคนนี้ดีวะแล้วถ้าเกิดคนนี้พูดอึกอักหรือไม่สนุกเท่าอ่านเอาเองหรือไม่ง่ายเท่าอ่านเอาเองเขาจะรู้สึกว่าเงียบๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ่าน
อืม <laughs>
อันนั้นคือ present fail เลยทันทีเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าเราไม่ควรจะให้มี
สงสารอะเออ ๆ ๆ
text อยู่บนสไลด์เยอะเกินไป
ค่ะ
เขาจะได้ยังโฟกัสอยู่ที่เรานะครับ
อืม ๆ
อันแรกเลยก็คือหลายๆครั้งจูนเคยได้ยินใช่ไหมว่าคนที่ต้องพูดต่อหน้าคนน่ะมันรู้สึกกลัวหรือรู้สึกประหม่าเนี่ยเหตุผลคืออะไรมันคือกลัวโดนจัดถูกป่ะ
อา ใช่ ๆ ๆ ๆ
มันต้องว่าเราอยู่แน่เลยว่า หน้าตาอย่างเงี้ยเหรอ ดูหน้าโง่ๆไม่น่าจะมาพรีเซนต์ได้
เฮ้ย อันนี้คือส่วนตัวหรืออะไรอะ
หรือ
<laughs> ทำไมถึงเป็นความคิดอันนี้ก่อน
<laughs> หรือทำไมพูดจาไม่ได้เรื่องขนาดนี้วะ หรือทำไมพูดไม่เห็นรู้เรื่องเลย สารพัดที่เราจะโดนกลัวว่าเขาจะ
อืม
judge เรา เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดอันหนึ่งที่เราต้องสะกดจิตบอกตัวเองก็คือว่าอย่าหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไป
อื
เพราะฉะนั้นอันแรกในการ
ม
prepare เนื้อหาคือโฟกัสทั้งหมดต้องเทไปที่คนฟัง เทไปที่คนดู
ค่ะ
เทไปที่ audience ของเรา เพราะฉะนั้นแนะนำให้ง่ายที่สุดก็คือว่าทำทุกอย่างเพื่อคนฟังอย่างแท้จริง
อืม
ไม่ใช่ทำยังไงวะ เราถึงจะพูดแล้วดูดี
อา
ทำยังไงวะ เราถึงจะน่าประทับใจ แต่แบบเฮ้ยรู้ไหมว่าคนที่มานั่งฟังอยู่เนี่ยเขาอยากได้อะไรจากเรา ทำไมเขาไม่อ่านจากเอกสาร
อือ ๆ ๆ
เขาต้องมานั่งฟังเราเพราะอะไร
อืม
ความกังวลเขาคืออะไร เขาอยากได้ solution หรอ หรือว่าเขาอยากเข้าใจสิ่งที่เขาไม่เคยเข้าใจ หรือเขาอยากจะได้ไอเดียใหม่ๆ
อืมๆ
มีแต่ของเก่าๆ เอาอะไรใหม่ๆมาพูดให้ฟังหน่อยเขาอยากได้อะไร
อืม
ความกังวลของเขาคืออะไร คือกลัวว่าเรื่องยากๆเนี้ยพูดไปก็ไม่รู้เรื่อง หรือพูดปั๊บเข้าใจแต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
อืม
มันคือการบอกว่าวิเคราะห์คนฟังว่าเขาอยากได้อะไรจริงๆจากเรา
อืม
ไปจนถึงว่าอะไรที่จะทำให้เขาไม่อยากฟังเราอีกต่อไป เช่น ถ้ามึงเกริ่นยาวกูไม่ฟังนะ กูเล่นมือถือนะ จะมีคนอย่างนี้เนาะ
อาๆ
หรือว่า
ๆ
ถ้าสมมุติเกิดทางการมากไม่เอานะ ไม่ฟังไม่อยากฟัง
อืม
ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งคือ ถ้ามึงเล่นมากกูไม่ฟังนะ มึงต้องเป็น professional
อืม อืม
คือนี่แหละคุณรู้จัก audience หรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดคุณรู้จักคุณจะนั่งตั้งใจแก้ปัญหาให้เขา ไม่มาหมกมุ่นกับตัวเองว่าเราต้องทำยังไงถึงจะดูดีใช่ป่ะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือแบบ
อืม ปรับ mindset ก่อนอืมค่ะ
ง่ายที่สุด เป็นเป็นเบื้องต้นเลย
ค่ะ
นะครับ
ข้อ สอง เลยไหมคะ?
ข้อสองได้ครับ ข้อสองคือเรื่องของการเตรียมคนฟังอ่ะเตรียมคนฟังที่ว่านี่มันคืออะไร เตรียมคนฟังก็คือหนึ่งเราต้องอย่างที่จูนพูดเมื่อกี้ครับ
อืม
เราต้องรู้ก่อนว่าที่มานั่งอยู่เบื้องหน้าเราเนี่ยเป็นใครบ้าง
ค่ะ
และเขาอยากได้อะไร
ค่ะ
เขาเป็นใครมาจากไหน มีใครบ้างที่เป็นแบบ native
อื
มีใครบ้างที่เป็นคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษ
ม อา
อ่าอย่างน้อยรู้ไว้ก่อน
อา ๆ
ถ้าเกิดทำการบ้านถึงขนาดที่ไปหารูปดูไป search YouTube ดูคนนี้ให้สัมภาษณ์พูดคุย เราจะพอแบบเดินเข้ามาในห้องปั๊บเคยเห็นหมดแล้ว
อือๆ เฮ้ย จูนเป็นอย่างงั้นพี่บิ๊ก
เป็นไหม
จูนเป็น เพราะจูนน่ะชอบตื่นเต้นเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ววิธีคือสมมุติต้องรู้ว่าต้องคุยกับคนเนี้ยที่เป็นต่างชาติ แล้วเราตื่นเต้น
อ่า
ไปฟังยูทูบเขาหลาย ๆ อันเลยจะได้ฝึกฟังเสียงเขาก่อน
ใช่ไหม ถูกต้อง
คุ้นชินแล้วแบบไม่ใช่ไปแบบ <gasps> หน้าตาอย่างงี้เหรอ อะไร <laughs> แบบหน้างานนึกออกเปล่า
<laughs>
จะได้เออ
เออยิ่งโดยเฉพาะยิ่งอย่างจูนเนี่ยไปสัมภาษณ์เขาเนี่ยอันนี้มีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่าเราต้องพูดคุยปิงปองกลับมาแบบเยอะ
ค่ะ อืม ใช่
ใช่ป่ะแต่ว่า คนที่เราไป present ให้เขาฟัง เขาก็มีสิทธิ์จะยิงคำถามเราเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่พูดเราจะได้เคยชินกับสำเนียงเขาก่อนเลย
ถูก
เพราะบางคนโอ้โหสำเนียงฟังยากนะครับ
อืม
หรือว่าพอจะรู้ว่าใครเข้มไม่เข้มแค่ไหน คนนี้โอ้โหถามคำถามเอาตาย
อืม
คนนี้ชิวๆถ้าเกิดเราพอรู้ว่าเดินเข้าไปเราจะไม่กังวลมาก
อืม ใช่ ๆ ตื่นเต้นน้อยลงอืม
จะตื่นเต้นน้อยลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรารู้จักเขาในระดับที่ว่าเราสามารถโยงเขากับสิ่งที่เราจะนำเสนอได้หรือเปล่า
ค่ะ อา
เช่นอ่ะเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ คุณแอนดรูน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าผม ถ้าเกิดมีอะไรสามารถเติม่ได้ช่วยเติมเลยนะครับ
นี เออ
แอนดรูก็จะอ่ะรู้จักคุณนี่นา
ๆ ๆ ๆ เออ
ทำการบ้านนี่นาแอนดรูก็รู้สึกดีกับเราแล้ว
แล้วเราก็มั่นใจขึ้นนิดหนึ่ง เหมือนแบบ เฮ้ย มีการแบบ
อ่า
refer ถึงคนฟังงี้
ใช่แอนดรูก็อาจจะขยิบตาให้เรานิดนึง เราก็จะอ่าแอนดรูขยิบตาให้เรา
<laughs> เฮ้ย เพื่อนกันแหละ <laughs>
เราเป็นเพื่อนกับแอนดรูแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใครวะ <laughs>
ไม่รู้ แต่ว่าแอนดรูกับเรานั้นในใจคือซี้กันแล้ว
ค่ะ
เราจะรู้สึกโอเคเหมือนคุยให้เพื่อนฟัง
อืม อา
สะกดจิตตัวเองเบาๆนะครับ
ค่ะ
ก็ลองเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้เข้าหากัน
อืม
เออ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าคนฟังอ่ะน่ากลัวน้อยลง
อืม
มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราจะกลัวมากๆเวลา present เนี่ยคือกลัวโดนถามเป็นไหม
อืม เป็นค่ะ
คือโอ้โหเราท่องไปเตรียมไปอย่างดี ถ้าเกิดมีใครแทรกขึ้นมาปั๊บลืมหมดเลย ที่เตรียมไว้จะกลัวมากนะครับ
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือว่าบอกเขาตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ
ว่าเราอยากให้เขาเก็บคำถามทั้งหมดไว้ท้าย หรือ
อ๋อ
ถ้าสมมุติเกิด มีคำถามอะไรยกมือแล้วถามได้เลยนะครับ เพราะว่าบาง present จะสนุกกว่าจริงๆ ถ้ามีการ engage
อืม
อ่าถ้ามีการคุยไปคุยมาแล้วก็ให้มันดู conversational มากกว่าเป็นการพูดแบบ
อืม
monologue เออ
อืม
เราต้องมาดูว่า present แบบของเราอ่ะอยากให้คนฟังเป็นยังไง
อืม
แล้วบอกเขาแต่แรก
ค่ะ
อ่าอาจจะมีการแบบเชื่อฟังบ้างไม่เชื่อฟังบ้าง หรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะไม่เชื่อฟังแต่ลืม
อา
สนใจแบบยกมือถาม อันนั้นให้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ๆ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราพอจะเตรียมได้ครับ ก็คือบางบางเรื่องอ่ะมันเป็นเรื่องที่เรา craft อย่างดีแล้วอะจาก A ถึง
อืม
Z นึกวิธีเล่าที่น่าสนใจมาหมดแล้วเรา
อืม
ควรจะต้องฟังตั้งแต่ต้นจนจบแบบไม่มีขัดเลย แล้วมันจะดีมาก แต่ถ้าสมมุติเกิดมีคนแทรกขึ้นมาปั๊บคือรวนอ่ะเราก็ควรจะบอกเขาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยครับว่า
อือๆ ๆ อืม อืม
เออ ถ้าสมมุติเกิดเป็นไปได้ขอให้เก็บคำถามทั้งหมดไว้ตอนท้าย มันจะมี คิว แอนด์ เอ session นะอ่ะเดี๋ยวจะไปคุยกันตอนนั้น
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ขอให้เราโฟกัส
อืม
อันนี้ไปด้วยกันก่อนนะครับ
อืม
ก็สามารถทำได้
ค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าการ present อยู่ใน control ของเราประมาณหนึ่ง
อา
เออ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ก็ก็ทำไปประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือสำเร็จรูปที่ว่าก็คือ
อืมเครื่องมือสำเร็จรูปคือ
มันคือสิ่งที่ประโยคหากิน
อ๋อ
ซึ่งถ้าสมมุติเกิดยิ่งเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายมากเลยนะ ตัวอย่างที่จะเอามาฝากวันนี้
ค่ะ
Google มาทั้งหมดไม่ใช่ความลับของสวรรค์เลย
<laughs>
นะครับ สามารถ Google ได้นะครับ ก็คือเช่นสมมติ here's the bottom line ต้องพูดอยู่แล้ว
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับ
อา
in summary
ค่ะ
อ่ะสรุปนะครับจากเมื่อสักครู่นี้คือ ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าควรสรุปเป็นระยะด้วยนะครับ สมมติ
อ๋อ
หนึ่งหัวข้อพูดไปเสร็จปุ๊บอ่ะ
ค่ะ
in summary สรุปนิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้คืออย่างนี้ ก่อนจะไปที่
อืม
topic ต่อไป แล้วก็ทำแบบนี้กับทุกตอน
อืม ค่ะ
ไปเรื่อยๆ มันก็จะง่ายกว่ากับการแบบพูดมา สิบห้า นาทีแล้วก็สรุปทีเดียว มันก็จะแบบงง
อืม อืม
หรือว่าเป็นการสรุปรวบยอดมากเกินไป
ค่ะ
นะครับอ่ะเรารู้แล้ว uh, the bottom line is นะครับ in summary หรือว่า if you remember one thing today I want you to remember this
อ๋อ
อ่าภาษาไทยก็เคยได้ยินบ่อยๆว่า วันนี้ที่พูดมายาวๆ ถ้าเกิดจะจำได้หนึ่งอย่าง
ค่ะ
เท่านั้นอยากให้จำเรื่องนี้ครับ
อา
อ่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องพวกนี้คำพวกนี้ต้องพูด
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่พูดเฉยๆ มันมีฟังก์ชันด้วย
อา
เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจแล้วก็ใช้มันให้เป็น
ค่ะ
นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของบอกว่า โอเค this next slide may surprise a lot of you
เออ
สไลด์ต่อไปนี้นะครับ อาจจะทำให้หลายคนแปลกใจก็ได้
เฮ้ย ดึงความสนใจได้เลยนะเออ
อ่า คือเรารู้อยู่แล้วว่าการพรีเซนต์เนี่ยถ้าเกิดสมมติเอาคำว่าเป็นภาษาอังกฤษออก
ค่ะ
มันก็จะเป็นเรื่องของการพรีเซนต์ทั่วไป ซึ่งมันก็จะมีศาสตร์ประมาณแบบ ห้าร้อย ข้ออ่ะคือมันเยอะมากนะครับ
อืม
แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเคร่งเครียดและซีเรียสกับการ nail ทุกอย่างให้มันปังก็ได้
อืม อืม
เราใช้แค่สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์กับกับพรีเซนต์ของเรา
ค่ะ
จริงๆ ง่ายๆ มากเลยครับ ไป search ใน Google แล้วดูเลยว่าสำนวนไหนประโยคไหนที่เขาใช้กัน
อืม
แล้วมัน apply กับสิ่งที่เราจะพรีเซนต์จริง ๆ หรือเปล่า
อืม แล้วก็ดึงมาใช
ท่อ้งเลยท่องเลยว่าถึงท่อนนี้พูดคำนี้
อืม
ถึงท่อนนี้พูดคำนี้
อืม
แล้วก็อาจจะแบบอย่าลืมท่องไปด้วยว่า that's a good question but I don't have the answer right now but I'll promise I'll get back to you with the answer
อา เตรียมไว้เลย เพราะต้องมีอะไรที่เราแบบ
ถูก
เฮ้ย คิดคำตอบไม่ทันว่ะ <laughs>
ใช่ ต้องซ้อม ซ้อมตอบไม่ได้ด้วย
ค่ะ
นอกจากซ้อมตอบ
อืม
ต้องซ้อมตอบไม่ได้ด้วย
เออ <chuckles>
ก็คือ เอ้ย เรื่องนี้อาจจะตอบไม่ได้ เราต้องพูดยังไงวะ
เออ
มันคือการ สมมุติว่ามันคือการเขียนบทนะจูน มันคือการเขียนบทให้กับสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมด
อืมๆ ค่ะ
แล้วซ้อม ซ้อมกับทุกสถานการณ์ไว้เลย
อืม
มันเหมือนกับแบบสมมติงานอีเวนต์เขาก็ต้องคิดด้วยว่า
อืมๆ
สมมติฝนตกทำยังไงวะ
อืม ๆ
อ่ะต้องซ้อมย้ายทุกอย่างเข้า indoor เงี้ย
อืม
บางงานเขาซ้อมกันเลยนะถูกปะ
ค่ะ
เออ หรือว่าถ้าสมมุติเกิดดารามาไม่ได้ understudy ก็ต้องพร้อมเป็นต้นนะครับ
อา ค่ะ
นอกจากตัวเราแล้ว เรามี understudy ของเราหรือเปล่า
อืม
สมมุติเกิดวันนั้นมีอะไรก็ตามท้องเสีย หรืออะไรก็ตามทำให้เราพรีเซนต์ไม่ได้
อืม
มีตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
อืม
สมมุติว่าการมี understudy เนี่ยพี่ว่ามันจะทำให้เราเบาใจนิดนึงว่า
อืม
โอเค ทุกอย่างไม่ได้แบกอยู่บนบ่าเราคนเดียวแล้วเราก็จะรู้สึกแบบ
อื ม ๆ
มันอยู่ที่อารมณ์นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่เคยพรีเซนต์จะรู้ว่านี้มันจะมวน
จริงพี่
ตลอดเวลา
อืม
แบบภาษาอังกฤษจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณคิดถึงเลยครับ เพราะว่าเอาแค่ประเด็นน่ะ
อืม
ก็แย่แล้วอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ ๆ ๆ แต่ว่าถ้าเตรียมมาทั้งหมดอย่างที่เมื่อตะกี้ที่พี่บิ๊กบอกสามข้อ
ครับ อืม
เตรียมตัวเอง
อืม
เตรียมคนฟัง แล้วก็สุดท้ายคือเตรียมประโยคหากินไปเนาะ ไอ้เครื่องมือเมื่อตะกี้ที่พร้อมใช้นะคะ
ใช่ๆสำเร็จรูปเนี่ยพร้อมใช้
สำเร็จรูป คือเราก็จำได้แล้วอะ มันเป็นแบบรูปประโยคแบบนี้แหละ
ใช่
แล้วก็มาเติมข้อมูลเอา แล้วถ้าพูดจนเข้าปากยังไงก็น่าจะราบรื่นเนาะ
ครับ อืม แล้วก็อย่างที่บอกว่าสำคัญที่สุดคืออย่าลืมซ้อมกับสไลด์และซ้อมกับคนฟังจริง
ค่ะ
ๆ อาจจะไม่ใช่คนฟังจริงนะคือว่าเอาเพื่อนมานั่ง
อ้อ
และถ้าเป็นไม่ได้นะครับ
อา
ถ้ามีเจ้าของภาษาเพื่อนที่เป็นฝรั่งเพื่อนที่เป็น native มานั่งด้วยอ่ะเขาจะ feedback เราได้ทันที
ค่ะ อ๋อ
บอกเขาเลยว่าให้จดไว้
อา
เวลาเราพูดอะไรตรงไหนไม่เข้าใจ หรือว่าตรงไหนที่เราพูดผิดฝากจดหน่อย
อืมๆ
แล้วเดี๋ยว
อืม
ขอให้แบบคอมเมนต์ตรงๆดีคือ
เฮ้ย ก็ดีเนาะแบบ แบบมี feedback ทันทีก่อนที่จะงานจริงอืม
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เอ่อให้เพื่อนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรลองมานั่งแล้วแล้วนั่งมองอย่างคนไม่รู้เรื่องอะไร
ค่ะ อา
ว่าไอ้เรื่องนี้ที่เราพยายามจะอธิบายให้เขาเข้าใจเขาเข้าใจไหม
อืม
เราให้เขาลองถามคำถามจริงๆ อย่างที่เขาสงสัยเออหรือว่า
อืม ค่ะ
native คนนั้นที่อุตส่าห์ชวนมาอย่างเงี้ยบอกให้เขาแบบยิงคำถามโหดๆเลยก็ได้นะ
เออ
เออซ้อมไว้ซ้อมไว้
เออ ยิ่ง prepare มาก เรายิ่งแบบ ไม่ใช่อะไรนะ ความสบายใจของเราอะมากขึ้น
ถูก
ว่าฉันเตรียมแบบหนัก ๆ มาแล้ว
ใช
นี่แอบ่แอบแทรกว่านี่ไม่มีเพื่อน เป็นแบบเวลา
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ เวลาเราซ้อมเวลาเราซ้อมพรีเซนต์
อ๋อ โอเค
หนูก็จะไม่มีเพื่อนไปแบบมานั่งฟังให้หน่อย อะไรอย่างงี้
อา
ใช่ไหม หนูจะใช้วิธีตั้งกล้อง
ใช่
เพราะว่ามันจะเพิ่มความน่าตื่นเต้นกว่าพูดเฉย
เออ
ๆ ขึ้นมา หนึ่ง ระดับ
อืมๆๆๆเออ
เออ เราจะแบบเปิดกล้องเอาไว้เลย แล้วก็ลองพูดกับกล้องก็ได้ หรือเราจะรู้สึกว่ามีคนจับตาดูเราอยู่ โดยที่ไม่ต้องมี
เฮ้ยมันเป็น
คน <laughs>
เป็นวิธีที่ดีนะ มีคนที่เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับการพูดใน Public Speaking อะเขาบอกว่าวิธีที่ดีเนี่ยอย่าดูตัวเองหน้ากระจก
ค่ะ อืม
แต่ให้อัดแล้วมาดูทีหลัง
อืม
เพราะเวลาเราดูตัวเองหน้ากระจกตอนเราพูดเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะนอยไปหมดเลยบอกว่าหน้าฉันองศาได้หรือยังฉันดูดีไหมไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่จะพูดมันก็จะทำให้เราไม่ไม่ไม่ได้โฟกัสอะ
<laughs> อา ค่ะ
ก็คือใช้วิธีอัดวิดีโอแล้วมา
อืม
ดู playback ทีหลัง
ใช่
แล้วเราก็แก้ไปทีละจุดได้
ลำบากใจหน่อยตอนดู แต่ว่า <laughs>
มันจะแบบหยิ่ยๆหน่อยอะ
เออเกลียดแบบ เฮ้ยทำไมพูดอย่างงั้น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้น
แต่ว่าไม่เป็นไร เป็นการฝึกเออใช่
เราจะได้รู้ตัวก่อนไงว่าอ้าวตกลงเวลาพูดถึงตรงนี้มึงทำหน้าอย่างงี้วะซึ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เออๆ
โอเคค่ะ งั้นก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
สำหรับการพรีเซนต์งานภาษาอังกฤษเป็นครั้งแรกอย่างที่พี่บิ๊กย้ำมาไว้ตอนต้นน่ะ
อืม อืม อืม
ว่าสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลขอให้ สอง อย่างคือ หนึ่ง มั่นใจว่า เฮ้ย รอด
ครับ
ทำเสร็จแล้ว เฮ้ย รอด
ใช่ๆ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากทำอีกใช่ไหมคะอืม
เออเพราะว่าเอาจริงๆนะครับถ้าสมมุติเกิดคุณมีโอกาสได้พรีเซนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะ
อืม ค่ะ
ให้คว้าไว้เลย
นี
แล้วมันจะเป็นการ
่
up level เยอะมากเพราะว่ามันคือทุกอย่างหนึ่งมันทำให้เราเข้าใจเรื่องของเราดีขึ้นด้วยใช่เปล่าคอนเทนต์ของเราสองไอ้ภาษาอังกฤษที่เรียนมาแทบตายอะแล้วไม่ค่อยได้ใช้นี่ไง
อืม ค่ะ
โอกาสที่จะได้ใช้ได้อย่างแบบ อย่างมาก แล้วพอมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ไปกินข้าวกับเพื่อนนะ
อืม อืม
มันจะทำให้เราตั้งใจ มันจะทำให้เราบอกว่าเฮ้ยงั้นยอมแบบซ้อมแบบเจ็ดวัน
อืม
ซึ่งตรงนั้นแหละมันจะทำให้เราเก่งขึ้นเยอะมาก
อืมๆ นี่
อื
แล้วพอผ่านไปได้เหมือนได้ติดแบตตัวเองเนาะพี่บิ๊กเนาะว่า
ม ใช่ใช่
ฉันผ่านการพรีเซนต์งานภาษาอังกฤษครั้งแรกมาแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ถูก ใช่แล้วถ้าเกิดมีครั้งแรกมันจะมีครั้งต่อไป
เออ
แล้วนั่นแหละครับจะทำให้ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆอื่ม
นี โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่บิ๊กมากเลยนะคะ
เย้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ
เอ้ยเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เหมือนทำตามได้
ขอให้ทุกคนรอด
<laughs> โอเคค่ะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time กันได้ใหม่ตลอดเดือนมกราคมนะคะ Podcast ที่จะช่วยให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริงได้ เพราะทุกปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ก็ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ วันนี้จูนและพี่บิ๊กไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริง เพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ